วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่บ้านน้องอินครับ ทำงานครับทำป้ายวันวิชาการครับตอนกลางวันก็ทำอาหารมาเรียบร้อยแล้วเรามาดูป้ายครับนี่เราทำป้าย
เก่งไงวะกินก่อนเลยเนี่ย
นี่ครับน้องโฟนครับคนนี้รักอนามัยครับผมน้องโฟนน้องโฟน
หน้าแล้วนะ
ครับโฟนโฟนหันหน้าหน่อยเร็ว
ไม่
โฟนเร็ว
ไม่
โฟน
ไม่
เย่ นี่ครับผลงานศิลปะที่เกิดจากน้องโฟนครับผม น่ารักจุงน่ารักจุงเบยนี่น้องกิ๊กครับน้องกิ๊กภาษีครับผม
อะไรนะ
นี่ครับนี่น้องอินน้องอิน
โอนหรือเปล่า
อินเจ้าของบ้านครับอินเจ้าของบ้านนี่น้องเวิร์นครับน้องเวิร์นน้องเวิร์นคนนี้เลยนี่ครับมาดูป้ายนะครับป้าย ตั้งชื่อร้านว่าอะฮะตามนั้นนะครับ นี่ตัวเด่นคือ นี่คือตัวการ์ตูนครับ จะลักษณะก็จะมีดัดฟันนะครับ ทางป้าน
เย้
เสื้ออมครับผมถือป้ายมีริบแบนสีแดงครับผม
ใครเดี๋ยวนี้ใครนี่เอาต้มแบบยังไง
ก็อาหารตามนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มเรื่อย
นี่ครับ
สีไหนอ่ะ
นี่ครับนี่เลยน้องเฟิร์นครับน้องการ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับนี่ครับนี่ยิ้มหน่อยยิ้มนี่
แต่ว่าสีม่วงนะคะ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนสีแดงพอถึงวันงาน
มาดูมาดูมาดูเหมือนไหมเหมือน
ไม่ใช่สาวเลย
เหมือนไหมเหมือนไหมเมื่อกี้ใครถามวะ
เฮ้ยนี่
นี่ครับ
หัวสีขาว
แฟร์ครับแฟร์แฟร์มีอะไรจะโชว์ครับที่เท้า มีอะไรจะโชว์ครับไหนครับอะไรครับอะไรเนี่ยโกได้ครับโกได้สุดๆครับสุดๆตอนนี้
ได้ยังวะ
ตอนนี้ก็ตี 3
อะไรนะ
โอ้ม
การ
อะไรสงขลา
ตอนนี้ก็ตี 3เกือบจะตี 4แล้วนะครับ
เวอร์ใช่ไหม
งานก็ยังไม่เสร็จ
มันโกหกค่ะ จริงค่ะ จริงจริง fake fake มากเลย fake fake
การ
อะไรคะ
เธอเพิ่ม
งานก็ยังไม่เสร็จเลยครับ
ไม่
ก็ขอตัวไปทำงานต่อครับ
ตอนนี้ต้องนี่ต้อง
บาย
drink นี่ต้อง drink
ตี 3เลยตี